สวัสดีค่ะ ทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ วันนี้ยายดา มากินข้าวเที่ยง มาธุระที่อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เลยแวะมากินข้าวเที่ยงที่ คาเฟ่เมาเทน อยู่ระหว่าง สมเด็จกับบ้านขมิ้นนะคะ ทุกคน ทางไปสกลนครนะคะ <coughs> อาหารอร่อย เลิศรส นี่ค่ะ กินอาหารเสร็จยายดาก็เลย เอ่อ ออกมาถ่ายคลิปสถานที่ <coughs> ให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าใครแวะมาแถวนี้ ถ้าใครจะไปสกลนครหรือมีเวลาว่าง ออกมากินข้าวนอกบ้านก็ <coughs> ให้มาแวะ ทานอาหารที่ Mountain View นะคะเพื่อนๆพ่อฮะอ่ะเอาขวดน้ำไปว่าเขาสิไทย
น้ำไปกินในท้ายรถจ้ะ
อันนี้คือ <coughs> บรรยากาศภายในนะคะเพื่อนๆจะมีร้านกาแฟแล้วก็มีที่พัก <coughs> มีรีสอร์ทข้างในนะคะ มีร้านอาหาร บรรยากาศดี ถ้าใครมาแถวนี้ก็เชิญแวะมาเที่ยว จิบกาแฟ กินอาหารอร่อยๆของ Mountain View นะคะ หรือใครมีโปรแกรมญาติพี่น้องมาก็พามาค้างพักแรมที่นี่นะคะ สวยงาม บรรยากาศสวยงามมาก อยู่ที่อำเภอสมเด็จ เลยสมเด็จออกมา ก่อนจะถึงบ้านขมิ้นนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะก็จะเป็นรีสอร์ท เป็นที่พัก อยู่ติดกับภูเขาด้านหลังจะเป็นภูเขานะคะ เพื่อนๆ จะเป็นรีสอร์ท เป็นที่พัก บรรยากาศดี วันนี้ยายดามากินข้าว เที่ยง ที่ไหนพ่อ
อืม จากแล้วภูพานเมาเทน
ที่
ภูพานเมาเทน
ภูภูพานเมาเทนนะคะ ที่สมเด็จ นี่ตำป่าค่ะ ยำทะเล แล้วก็ ต้มยำ
ต้มแซ่บ
เออต้มแซ่บกระดูกอ่อน นะคะเพื่อนๆ ภูพานเมาเทนอยู่อำเภอสมเด็จ
ตำบลผาเสวย
ตำบลผาเสวยนะคะ อำเภอสมเด็จตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
เข้า
ทาง ทางไปสกลนครนะคะเพื่อนๆออกจากสมเด็จมา ก่อนจะถึงบ้านอะไรนะพ่อ
ขมิ้น
ก่อนจะถึงบ้านขมิ้นนะคะ อันนี้อาหารที่สั่งมาก็คือ ต้มยำกระดูกอ่อน ยำทะเลแล้วก็ ตำป่านะคะ อันนี้คือบริเวณ ของ ร้านอาหารที่เราเข้ามา นะคะ บรรยากาศดี อันนี้คือบริเวณ ที่เรานั่งรับประทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นแพเล็กๆลงไปในสระน้ำ มีน้ำพุ เปลี่ยนบรรยากาศในการมารับประทานอาหารเที่ยง กินข้าวนอกบ้าน มาอร่อยด้วยกันค่ะ ทักทายเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง สั่งอาหารมานั่งรับประทานกัน นะคะ มีจุดเซลฟี่สวยงามหลายที่ ที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นสระบัว ก็เป็นจุด ชมวิวแล้วก็ จุดเซลฟี่นะคะทุกคน สกายวอล์ก ดูค่ะข้างหลังจะเป็นภูเขา อันนั้นจะเป็นที่พักนะคะ ถ้าใครอยากกินบรรยากาศก็ แวะมา กินเที่ยว หรือจะ พักค้างแรมที่นี่นะคะ ดู ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาแล้วก็มีทุ่งนา สวยงามค่ะ มองไปทางโน้นก็จะเป็นภูเขา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเซลฟี่ บริเวณรอบๆภายในนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้คือข้างบนของร้านกาแฟนะคะ ซื้อกาแฟแล้วก็ขึ้นมานั่งชมวิวอยู่ข้างบนค่ะ เชิญเพื่อนๆ มาแวะ กินบรรยากาศนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะทุกคน ทางเข้าร้านกาแฟนะคะทุกคนตรงนี้ยายดาขอจบคลิปแค่นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องยายดาพาตะลุยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ